สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมจะมาแนะนำนะครับ แนะนำจริงเราก็ ถามกันมาเยอะครับ เรื่อง ไอชุดลดน้ำหนักไกตัวนี้ครับ ของ Taran เนี่ยครับ นะครับ ใส่ไปแล้ว ใส่ยังไง ใส่แล้วมันดียังไง ครับ แนะนำง่ายๆ แนะนำวิธีใส่แล้วกันครับ ผมแนะนำวิธีใส่แล้วกันนะครับพอถามกันมาเยอะว่าพอซื้อไปแล้ว <laughs> ใส่ยังไง นะครับ มันจะมีทั้งหมดด้วยกันนะครับ ก็ ห้าชิ้นนะครับ สลัก สลักพินตัวนี้มันจะอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็สปริงคืนไกนะครับ สปริงสมอ สปริงเข็ม นะครับ แล้วก็ตัวนี้ connector นะครับ connector มานะครับ เป็น Gen ห้านะครับ สิบเก้า Gen ห้า สิบเก้า Gen ห้า อ่า นะ ปืนเคลียร์นะครับ เคลียร์ อย่างแรกก็ ต้องมา ถอดกันก่อน ถอดปืนกันก่อน ก็ง่ายๆเนาะ เคลียร์ปืนนะครับ ด้านไกลไป ถอยหลังนะครับ ถอยหลังสไลด์มานิดนึงนะครับ มันจะดังกิ๊กนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ลงนะครับ กดตัวนี้ลง เห็นไหมครับ มันจะมีสองฝั่ง มันจะมีสองฝั่ง นะครับ มันจะมีสองฝั่ง นะครับ มันจะมีสองฝั่ง ต้องกดลงพร้อมกันเนาะ ต้องกดลงพร้อมกัน แล้วก็กดลงเนี่ย นะครับ แล้วก็ปล่อยสไลด์ ภาพมันจะดูยากนิดนึง แล้วก็มาแกะท่อนล่างกันก่อน ถอดสลักตรงนี้ แล้วก็ สลักตัวนี้ครับ จิ้มลงนะครับ จิ้มเนี่ย หลายคนก็จะมีปัญหาอีกครับว่าเฮ้ยทำไมมันถอดยากจังครับ ของผมเนี่ยใช้วิธีง่ายๆครับ จิ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็โยกครับ เห็นไหมครับ ผมก็จะโยกอันนี้ไปด้วยครับ โยกคันค้างสไลด์ไปด้วยนะครับ แล้วมืออีกมือก็ดันเข้าไป ดันเข้าไป แล้วก็งัดตัว locking box มันขึ้นมา นี่ แล้วก็คันค้างสไลด์วางครับ วาง นะครับ แล้วก็ดึง housing ชุดสะพานมันออกมาเลย นะครับ สิ่งที่เจอปัญหาเยอะที่สุดนะครับ ที่เจอปัญหาเยอะที่สุดก็คือไอตัวเนี้ยครับ สปริงคืนไกที่มันอยู่ใน housing เนี่ย หลายท่านก็จะบอกว่ามันถอดยาก อ่ะ ถอด connector กันก่อน connector ครับผม ก็ถอด connector ออก ใส่ connector ไปก่อนครับผม ใส่ connector ก็กดลงไปตรงๆนะครับใส่ connector ไปก่อน แล้วก็ครับ เอานะครับชุดสลักตัวนี้ครับ ผมโฟกัสนิดนึงนะครับ โฟกัสนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวนี้ นะครับ เอาสลักนี้ครับดันดันสปริงคืนไกให้เดินมาข้างหน้ามันจะมีเดือยเล็กๆตรงนี้ครับมันจะมีมันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้ ครับ ดันมันมาข้างหน้าแล้วมันจะมีสลักนะครับเลื่อนนะครับมันจะมีสองมันจะมีสองอันเห็นไหมครับมันจะมีสองช่องนะครับดันช่องนี้ขึ้นมานะครับ ดันให้มันขึ้นมาเป็นช่องบนครับ โอเคครับ นิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งนะครับ โอเคทีนี้ก็เอามาถอด นะครับถอดสปริงกันนะครับ มันจะมีช่องอยู่เห็นไหมครับมีช่องอยู่ตรงนี้ ช่องแบบบิดครับ บิด บิดปึ๊บมันก็หลุดแล้วครับเห็นไหมครับ บิดแล้วมันก็หลุดได้ นะครับแล้วก็เปลี่ยน สปริง นะครับเปลี่ยนสปริง เปลี่ยนสปริงครับผม ใส่กลับเข้าไปครับใส่กลับเข้าไปก็ทางแบนนะครับทางแบนแบน ครับทางแบน แล้วก็บิดเห็นไหมครับ บิด แล้วก็วิธีใส่คืนนะครับวิธีใส่คืนก็ง่ายๆครับ เอาตัวหมุดตัวนี้ นะครับ มาใส่ช่องแรกก็คือช่องนี้ครับ ก็คือช่องนี้ ดูนะครับ เห็นไหมครับก็ดันครับดันแล้วก็กดตัวนี้ลง ดันนะครับแล้วก็กดลงครับ มาโฟกัสมา อ่าเห็นไหมครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว วิธีใส่คืนนะครับที่ผมเจออีกก็คือ มันจะมีเงี้ยงตัวนี้เห็นไหมครับ ตรงตรงสะพานตัวที่ตัวที่ตัวนี้ครับ เอามาเกี่ยวในนี้ เอามาเกี่ยวในนี้เห็นไหมครับเอามาเกี่ยวในนี้นะ นะครับเอามาเกี่ยวในนี้ นี่ครับเอามาเกี่ยว ดันเข้าไปแล้วครับแต่ต้องเกี่ยวให้ได้นะต้องเกี่ยวครับถ้าไม่เกี่ยวแล้วมันจะไม่คืนไกเห็นไหมครับ ครับเอาตัวนี้ครับเข้าไปเกี่ยว เห็นไหมครับนี่ได้แล้วเห็นไหม อ่า เห็นไหมเห็นไหม นั่นแหละครับ สำเร็จอันนี้คือท่อนล่างเสร็จแล้ว อ่ะเราก็ประกอบท่อนล่างกลับเข้าไป ครับ นะครับ แล้วก็เอา อ่ะขันค้างครับ แล้วก็ locking box ใส่เข้าไปครับผมแล้วก็สลักตัวใหญ่ตัวแรก นะครับเทคนิคนะครับเทคนิคง่ายๆครับกดตัวนี้มันลงนิดนึงครับ นะครับกดตัวนี้กดสะพานไกลให้มันลงนิดนึงครับ กดแล้วก็เสียบเข้าไป นะครับ เสียบครับแล้วก็กดเข้าไปตรงๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็สลักที่เขาให้มานะครับสลักที่เขาให้มา ใส่กลับเข้าไปครับผม สลักของเขาเป็นสแตนเลสนะครับที่ในชุด Taran ที่เขาให้มา ข้อดีของมันก็คือ มันแข็งกว่าของเดิมที่ให้มาเพราะมันเป็นพลาสติกนะครับ locking box มันก็จะโยกไม่ได้นะครับมันจะโยกไม่ได้ข้อดีของมัน อ่ะวิธีถอด ที่ถอดข้างล่างอ่า ท่อนท่อนบนท่อนบนขออภัยครับ ท่อนบนนะครับพลิกหงายขึ้นตรงนี้เข็มแทงชนวนนะ ใต้เข็มแทงชนวนเนี่ยมันจะมีพลาสติกสีดำเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับกดมันลงครับ เห็นไหมครับกดมันลงตรงนี้ นะครับ กดมันลงนะครับพอกดมันลงเนี่ย พอกดมันลงนะครับเอามือทำอย่างนี้ครับกดมันลง นะครับ แล้วก็แผ่นปิดท้ายสไลด์ตรงนี้ครับ นะครับ cover plate เนี่ยแผ่นปิดท้ายตรงนี้ครับกดด้วยนะครับแล้วก็กดแผ่นปิดท้ายถอยหลังลงมาครับเห็นไหมครับ แค่นี้ครับ นะครับ ได้แล้ว นะครับแล้วก็ กด เห็นไหม แล้วก็ถอดมันออกมาเลยแต่ในช่วงที่ถอดนะครับเอาเอาเอาหัวแม่มือปิดไว้หน่อยเนาะเพราะเดี๋ยวสปริงไอ้ตัวนี้ครับ สปริงเข็มนะครับเข็มกับตัวสปริงที่มันขอล้างปอกเนี่ยมันจะกระเด้งออกมาได้ ก็ดึงออกมาได้เลยครับทีนี้ ดึงออกมา ดึงออกมาอย่างนี้ นะครับแล้วก็วิธีที่จะถอด นะครับสมอล็อกเข็ม ก็กดนะครับกดแล้วก็เทลง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนิดนึง เดี๋ยวนะอาจจะไม่เห็น นะครับกด นะครับกดอย่างนี้เลยครับเห็นไหมครับพอกดแล้วเนี่ยขอหลังปอกมันจะร่วงลงมา เราก็เทออกมาอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ จะถอดอย่างนี้ง่ายๆเลยนะครับคว่ำลง นะครับคว่ำลงนะครับ คว่ำสไลด์ลงแล้วก็เอาตูดเนี่ยครับ วางอย่างนี้เลย นี่ครับวางไว้ในช่องนี้ครับกับด้านหนึ่ง แล้วก็กด เห็นไหมครับเนี่ยพอกดลงเนี่ยสปริงมันจะมันจะถอดสปริงคับง่ายขึ้นก็ไอ้ถ้วยดันกับไอ้ถ้วยดันสปริงเนี่ยมันจะง่ายขึ้นครับ เห็นไหมมันจะง่ายขึ้นแล้วก็มาใส่ นะครับ ด้านที่ผมใส่เนี่ยสปริงมันจะมีสองด้านเห็นไหมครับ มันจะมีสปริงที่เป็นขดเดียว โอ้โทษทีโทษทีโทษทีสปริงที่เป็นขดเดียวตรงนี้ นะครับกับสปริงที่เป็นสองขดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นะผมก็จะเอาสปริงที่เป็นขดเดียวลงล่างครับ ครับ แล้วก็ กดลงครับ สปริงคับใส่กลับเข้าไป ระวังหายนะครับมันกระเด้งง่ายมาก เนี่ยครับก็ใส่ประกบมันเข้าไปครับแล้วก็ปล่อย แค่นี้เองครับเนี่ยเสร็จแล้ว นะครับสปริงส่วนสปริงเข็มนะครับสปริงเข็ม สปริงเข็ม ทีนี้ก็มาดูในส่วนของสปริงสมอ นะครับ สปริงสมอ ก็ใส่เข้าไปตรงๆนะครับมันสองด้านใส่ด้านไหนก็ได้ครับมันเหมือนกันนี่ แล้วก็ นะครับ ดูง่ายๆครับ ดูง่ายๆมันจะมีทู่ๆ ทู่ๆนะครับทู่ๆกับแหลมๆถามว่าใส่ยังไง ถามว่าใส่ยังไง ในนี้ มันก็จะมีฝั่งที่เป็นทู่ๆ นะครับแล้วก็ฝั่งแหลมๆใช่ไหมฝั่งนี้แหลมเห็นไหมฝั่งนี้ทู่ อ่ะทีนี้ก็มาใส่กัน ก็คว่ำสไลด์ลงครับ อ่าเสร็จแล้ว เห็นไหมครับ มีบางจังหวะนะครับที่ <laughs> อาจจะหลุดเฟรมกล้องสักนิดหนึ่งนะยังใหม่อยู่ กับยังใหม่กับการใช้ มือถือ ถ่ายตัวนี้นะครับใส่แล้วก็ก็ก็กดตัวนี้ครับกดตัวนี้ลงแล้วก็เอา คอลังปอกวางลงไปได้เลยครับแล้วมันก็จะล็อกเองนะครับมันจะล็อกอัตโนมัติครับ มันจะล็อกของมันเองอยู่แล้วแล้วก็เอาสปริงคอลังใส่เข้าไปครับ สปริงคอลังใส่เข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวผมโฟกัสอันนี้ใหม่ อ่ะสปริงคอลัง นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ ชุดเข็มใส่เข้าไปครับ วิธีใส่กลับ เหมือนกันครับวิธีใส่กลับก็ ใส่แผ่นปิดท้ายสไลด์เนี่ยครับแผ่นปิดท้าย ใส่เข้าไปได้เลยนะครับใส่เข้าไปนะครับพอใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ให้มันไปไปพอใส่เข้าไปเนี่ยมันจะไปติดตัวใหญ่ก่อนมันจะไปติดเข็มก่อน นะครับพอติดเข็มเนี่ยก็กดลงครับ นะครับกดตัวเนี้ยลง ติดกดตัวใหญ่ลงนะครับในในในช่วงที่กดเนี่ยเราเราต้องปิดเราต้องแผ่นปิดท้ายเนี่ยต้องกดเข้าไปด้วยครับแล้วก็สปริง แล้วก็กดสปริงขอล้างปอก นะเสร็จแล้วครับผม เรียบร้อย เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้ว สังเกตว่าผมจะไม่ถอดพวกนี้เลยนะครับถอดก็ได้ไม่ถอดก็ได้นะครับมันไม่ได้มีผลอะไรว่าเราเคลียร์ปืนละ เนาะเรียบร้อยครับผมทีนี้ก็ ใส่เข้าไป ที่ใส่ก็เนี่ยครับผมจะคว่ำ สไลด์นะครับแล้วก็หงายเฟรมปืนขึ้นแล้วก็เนี่ยครับ เสร็จแล้ว โอ้ เริ่มปืนครับผม เรียบร้อยนะครับเริ่ม เริ่มปืนนะครับน้ำหนักเบาขึ้นแน่นอน แต่เพื่อนวันนี้ผม ไม่ได้เอาตัววัดไกลมา นะโอเคคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณนะครับ